นั่นละ
นี่แบบ
นั่นละสาวจันแรมลงมา
อันนี้เก็บไป
<laughs> ไว้ที่นี่เลยสาวจันแรม <laughs> ทองอีกแล้ว
เออ
ข้างหลังอีกแล้ว
งา
<laughs> ข้างหลัง
สั่นเลย
แตกคักแตกเนี่ย
งามค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกท่านด้วยค่ะ
มื้อนี้อีกแล้วพี่น้อง
มาพอกันอยู่ทั้ง ป่าด้วยค่ะพี่น้องในป่าเนาะเพิ่งภูเพิ่งดอยด้วยค่ะ
ทั้งภูทั้งดอย <laughs> ทั้งภูผักหวานพี่น้องว่าจังไดรุ่นเลยพี่น้องหวานเฮางามงาม
หวานป่าเนาะค่ะเนาะ
ผักหวานงามผักหวานป่าสาวจันแรม <laughs> เป็นผักหวานป่างามงามเด้อพี่น้อง
<laughs> เนียน <laughs> ไปลุ่นไปส้มกันเนาะ ว่าสิได้หลายบ่
หลาย ไม่เป็นไร
มันหลุ่นตัวเพราะว่าคนกับมาซุมือเนาะ
มันรุ่นว่าเข้าเจ้าสิเก็บไปก่อนบ่
<laughs> ขออนุญาตหยุม
ครับผม
ฝ่าเว้าได้อยากเว้าต้นเจ้า อันยานเว้าต้นนั้นญาติเว้า
อยากเล่าเด้อยากคน
ไง
<laughs> เอา อันดีออกเออบางเนี่ยพี่น้องเห็นแล้วพี่น้องอยู่ข้างใน
นะ พี่น้อง นะ
เป็นหลี่อยู่ในพงหญ้าเด้อพี่น้องของดี
อยู่ในต้นแก่พุ่นเนาะ โอ้วันนี้อีหยังห่วงระบาดตุน
ยังจักจั่นเนี่ย ยังหนาห้อนพี่น้อง
เนาะ เนาะตัวนะคะ เนาะ
เห็นอยู่ ลงมาที่ เก็บลงมา
ไงล้างทางสุด
กำลังทางเหินทางหลังเลย
นี่ดอกบัวครับ
นี่อ่ะ โอ้สาวจินแรมเฮ็ดหยังนั่น
พ่อมองแล้วพี่น้อง
<laughs> เอา ได้ล่ะ
อย่าตกเด้อ
ไผ
คน
หัววันไปยอดผักหวานห่ามตกดิ
เอาต้นมาพี่
เฮ้ย อุ้ย วันยอดผักหวานห่ามตก <laughs> ปวดพี่น้อง
โอ้
ยังล่ะ
ยกแผง ก็เจ้าเอาไม้มาบ่ถือข้างนี่เนาะ บ่าวต้นเขาเจ้าต้องเอาอีกข้างนึง
เจ้าคำท่านนั่นล่ะ หนูมาโลดตากันได้
นี่มาเลยว่ะ มีหยอดบ่เกาะบ่เห็น
ยังล่ะ
นี่นะ โอ้สิ นี่นะต้น เป็นกระป๋อมกันเด้อ
ยังอีกเหรอสาวจันแรม สูงอีกเหรอวะ
งั้นเอาไปดิ มันมีดันเขาเจ้าบ่ได้ภาพไม่ไว้ จบจังไดล่ะ นะพี่น้อง
เฮ้ย โอ้ยหยอดงามๆถึงสาวแรมที่จังไหน กองลงมา เออได้ ปึ๊บ เดี๋ยวล่ะ น้ำ <laughs> โอ้ ยังล่ะสาวจันแรมสิขึ้นอีกแล้วบ่
ตั้งท่าก่อนนี่เนาะ
ไปขึ้น
โอ้โห
เดี๋ยวล่ะ
ต้น
เอาเนี่ย
ให้มาดูด้วย งามมากเลย
ไหนล่ะอันไหนล่ะ
สาวจันแรมเก็บพริกก่อน เด้อพี่น้องเอามาจับก่อน กำลังอ่อนๆงามๆเลย
เจ้าบ่ขึ้น
ผู้เฒ่ามาเจ้าบ่ขึ้นให้แม่ตัวมันเนี่ย
โอ้ยเอาให้ เดี๋ยวสิแก้ก่อนนี่สาวจันแรม
มันสิแก้ก่อนบ่
ป้าถึงเทิงพุ่น โอ้ยถึงเทิงเฮ็ดจังไดล่ะสาวจันแรม ขึ้นไปอีกขึ้นไปเอาอีก
เดี๋ยวสิใจเย็นๆคนกับอันทางลุมก็ได้ จะบอกให้ขึ้น
บาปเนาะ เดี๋ยวสิแก้ก่อนดีลาหลาย
เอาไว้ใจเย็นๆ
เออเอากล้องเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งนำนะ เออเห็นแล้วพี่น้อง
เห็นแล้วพี่น้อง
เห็นแล้ว
มันไกลโพด ไปหยอดงาม
เอาลงมาเลยพี่นี่พอแล้ว นั่นละ
นี่บ่
เออ นั่นละ สาวจันแรมลงมา
โอ้ นี่เด้
ยังล่ะ โอ้ย คือสิหลายแท้
นี่เด้
เออ นั่นละ
เกือบเป็นตำตา ลงแล้วล่ะ
ลงมา <laughs> ลงดีๆ เด้อ ผักหวานสิมุ่น
โอ้ เอาแตกซะนะ โอ้ นี่
นี่ บ่ได้ลงจักเทื่อดอก
ลงแล้ว นี่ โอ้ ตาย ตาย ตาย
เฮ้ย
นี่
งาม
เป็นงามงาม
เอาสมพอได้พอขึ้นสูงอยู่
กบนี่ก็คือกัน
เตรียมท่าอีกแล้วบ่ <laughs> ยื้อได้บ่แถวนี้ อ๋อ คือดูนะ
เพราะนั้นบ่มีอันใบแก่มันก็สิอันนี้เนาะ
เห็นอยู่ อันนี้บ่ค่อยเห็น เห็นไหม เอายากบ่
โอ้ ไม้นี่กะพาอันลงเลียงลงเลียง ลุก เนี่ย เขียวเขียว เนี่ยพี่น้อง หน่อติดดินเลย โอ้ย คุณน่ะ ผู้ใด เห็นดีดี
ผู้ใดเรามาเห็น
<laughs> บ่งผู้ใดนอมาลงนี่นอ บ่งใดนอ
เรียบเสมอเป๊ะ
งามงาม คือสิสันสังนาง อย่าสอ
ยังล่ะ
หมด
โอ้ย แต่ว่าแมงอิหยังกัด
หยัง
มันตัวยังสิแล่น
โอ้ สิแล่นหนีเฮาพร้อมพี่น้อง เออ เออ นับบ่ได้ดอกว่าต้นกกนี่ แตกแล้วพุ่นน่ะ ติดดินแน่เนาะว่าตัวน่ะ
ขนาดห้อยเขาเจ้าเด็ดเลือดนี่พี่น้อง
นี่แตกไหม อันนี้ก็ดอกหนึ่ง เออ ดอกหนึ่งพุ่นนะ
เห็ดบ่สาวจะได้
ดอก อันนี้เพิ่นไว้หุ่น
<laughs>
โอ้ย หอม นี่ก็หวานคือกันเด้อ บ่อวบนี่ ออก ได้แล้ว ดีแล้ว มื้อนี้บ่ค่อยฮ้อนนะบ่าวต้นเนาะ
บ่ฮ้อนปานใดอยู่นี่ เอามาแต่เช้านะ เอาอีกแล้ว ไว้หุ่นอีกแล้วสาวจันแรม
ไว้หุ่นอีกแล้ว
ไม่ใช่สาวจันแรมเลยว่ะ
กกเด็กมันแต่ไว้หุ่น เขาจะเน้นกินอย่างเดียว เห็นปะ
เห็น ถามพี่น้องแต่ว่าเห็นบ่ เห็นบ่ เห็น พี่น้องว่า งามมาก สีทองอะ
แก่ก็เก็บไป เอาแต่ยอดมัน
แก่จักหน่อยก็นึ่งเด้อพี่น้อง ตั้งหลัง ทางแนมลงไปลุม เอิ้นกับบ่นี้ ตรงไว้ โอ้ย ทองอีกแล้ว
สีทองงามค่ะ
<laughs> นี่คือสีทองเลย สาวจันแรม
พี่น้อง พอแล้วล่ะ อุ้ย
ข้างหลังอีกแล้ว
เบิด
เกลี้ยงตับ <laughs> เกิดใหม่เด้อ อีกแล้ว ล้างอีกแล้วอ่ะ สาวจันแรม พูดเลย ตอนนั้นพูดเลย
แตกมือมาหงายอยู่นี่
อยู่อันเนี้ย
อ่อนอ่อน โอ้ย อ่อน
ข้างหลัง
สั่นเลย
นี่แตกคักแตกเนี่ย
โอ้ย งามค่ะ
แบบบ่มีฮอยคนเก็บเลยพี่น้อง
แตกเบิดสุดยอดเลยเนาะ
หลงเหลือจังใดบ่ ฟังก่อน ยาวสวยๆ เลย ต้นข้างทางพี่น้อง ก่อนสิฮอดรถพอดีเห็น
งามค่ะ
สีทองอีกแล้ว
ขี่รถไก่
<laughs> ตอนเริ่มย่างสวนกลับมาจังเนี่ย
ไปเห็น พอต้นมาเบิ่งเล่นบ่
บ่ได้ลืมเบิ่ง <laughs> เอาฟ้าวเก็บตามแล้ว
อ๋อ ขึ้นมา
สอง
นี่พี่ไปต้น
เพิ่งอยู่ที่งามๆ คือนั้นเลยเก็บเก็บพี่น้องว่า
เอาไว้สู้พี่น้อง เห็นบ่
งาม เห็น เอาผลงานยอดรวมกันนะสาวจันแรม
เห็นไหม
เต็มถุงเลยอีกแล้วพี่น้อง นั่น อุ้ย พออยู่พอกินเลยพี่น้องนี่ เอา
ได้กินค่ะพี่น้อง ได้ค่ะ
ครับผม เอา จังได๋ต้นตะลุยกับสาวจันแรม สิพาพี่พาน้องเซาไปก่อนเด้อพี่น้อง จังได๋ถ้าพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ต้นตะลุยกับสาวจันแรมลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ